นี่ อันนี้เที่ยวเบิ่งส่วนเดียวเด้อมื้อนี้เด้อเที่ยวเที่ยวนั่นเบิ่งข้างหน้านี่เบิ่งข้างหลัง นี่ส่วนนี้ เบิ่งส่วนนี้ นี่วัดป่าโนนสวรรค์ อ่าทุ่งเขาหลวง พี่น้องมาเบิ่ง รูปปั้นต่างๆวัดที่มีรูปปั้นหลายที่สุด หลายที่สุดในโลกวางสิเออวัดนี้มีรูปปั้นหลายที่สุดในโลก นี่พี่น้องมี ปลามี ปลายักษ์มีพญานาคหลายเด้ ในวัดนี่ เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือคือส่วนเดียวเด้อทางหลังวัดทางหน้าวัดนี้ มันสียาวโหดมันหลายแห้ง รูปปั้นหลายที่สุดในโลก เบิ่งพี่น้อง อันนี้พระพรหม เป็นแหล่งที่มีรูปปั้นหลายที่สุด พี่น้อง เบิ่ง อ่าด้านหลังนี่สิเป็นแดนนรกเด้ ด้านหลัง รูปปั้นหรือด้านหลัง ตื่น ตื่นตกใจเบิดโอ้ย มันมีแต่ผีหลอกเนาะ เบิ่งปู นี่พี่น้อง ตาตาตาเขามาเขียนนี่เด้อ นี่ นี่สิเป็นแดนนรกข้างหลัง แดนนรก อ่าถ้าเป็นคนบาปนี่ สิอยู่ช่วงนี้หมดช่วงหลังนี่ มูมูทำบาปมาทั้งหลายสิอยู่นี่ อยู่แดนนรก อันนี้คือรูปปั้นต่างๆนี่เป็นส่วนหนึ่งวัดป่าโนนสวรรค์เด้อกิ่งทุ่งเขาหลวง รูปปั้น ทำดีทำดี พี่น้อง สังเกตว่าพี่น้องเลี้ยวสอดเข้าไปเด้อ สอดเข้าไปสิเป็น แดนนรกพูนทางพุ่น คนทำบาปทำกรรมต่างๆเพิ่นสิเฮ็ดไว้พุ่นนี่ คนทำบาป ลักเอาลูกเอาผัวเขาจะเอาเด้อขันบ่จำเป็น เออขันจำเป็นยังเอา แดน แดนนรกสิมี อ่านี่ยังก่อน
ยมทูต
ยมทูตถ่ายอยู่ช่วงนั้น ทางไปนรกกับทางนี้ดีเด้ อืมทางไปนรกนี่คนที่เที่ยวหลาย ทางไปสวรรค์นี่คนที่บ่ค่อยเที่ยวกันได้ดอก อืมทางไปนรกนี่เท่ค่อนกรีดบ่อย่างดีไปนี่เออ นี่แหละรูปปั้นต่างๆนี่แค่แค่แค่ส่วนเดียวเด้ แค่ส่วนเดียวของของของวัดของหลังวัด นี่แค่แค่ส่วนนี้ ไปนี่ นี่ไปเดี๋ยวไปพุ่นที่ล่ะเออ ถ้าพี่ศาสตร์พี่กล้องกับพี่เห็นปะ นี่ คือด้านหลังวัดเป็นส่วนหนึ่ง เออ เป็นส่วนหนึ่งข้างด้านหลังวัดได้พี่น้องข้างหน้าข้างหน้าตั้งหาก ข้างหน้าตั้งหาก
ดีโพด
เบิ่ง ละคือว่าวัดนี้มีรูปปั้นหลายที่สุดในโลก เออ เบิ่ง แม่นหมดเลยเด้รูปปั้น อันนี้เพิ่นเป็นคนบุญดอกเพิ่นบ่ไปอยากแดนนรกเพิ่นบ่ค่อยไปสมมุติ เออนี่
แดนนรก
เพิ่นบ่มักแดนนรก ลูกผัวเขาเมียเขาก็อย่าไปเอาเด้อเป็นบาปพี่น้องเอ้ยคันบ่จำเป็น
แต่ว่าเอาเดี๋ยวมันบาป
มันบ่จำเป็น <laughs> พุ่น สังเกตเบิ่งด้านหน้าแม่นหมดเลย
คนหนึ่งเขาคนหนึ่งเขาไปนั่นโลกขึ้นสวัสดิ์ของของน้ำตัว
<laughs> เบิ่ง รูปปั้นหลายที่สุด
ว่าคนนี้ตะดวนหนูดิน
เบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่ง มาท่องเที่ยวมื้อนี้มาอีกเที่ยวสองเที่ยวสามหมดละ วัดป่าโนนสวรรค์ เออ เที่ยวเมืองไทยล่ะพี่น้องเอ้ย ไทยเที่ยวไทยนี่ล่ะ ว่าเหมือนง่ายได้พี่น้องรูปปั้นนี่ <laughs> รูปปั้นหลายที่สุดในโลกวัดนี่ บ่เคยมีเลย มีอยู่วัดนี่หลายที่สุดในโลกเลย เออเบิ่งพี่น้องนี่นี่นี่แค่ส่วนเดียวของเคิงของเสียวเดียว อ่าถ้าถ้าเป็นทางหน้าได้พี่น้องบัดนี้ ถ้าเป็นข้างหน้าแม่นบ่ได้เด่นนั่น นั่น นี่กลางนี่ส่วนกลางดิส่วนข้างบ่ทันได้เว้าถึง นี่ส่วนกลาง บางคนก็บ่เคยมาเนาะ อยู่ทุ่งเขาหลวง อำเภอสมาร์จังหวัดร้อยเอ็ด คุณกำลังถูกจับตามองมานะโอ้คนเป็นวัดประสารัฐตัวนี้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง คือวัดป่า วัดป่าโนนสวรรค์นี่รูปปั้นหลายที่สุดในโลก เบิ่งพี่น้อง มาท่องเที่ยวเองเด้อ น้องหลายบรรยายบ่เบิดคุณ คุณข้างหลังข้างโอ้คดีเป็นข้างหน้าในส่วนกลางส่วนข้างบ่ทันได้เบิ่งนี่ เบิ่ง อ่า ตำแหน่งก็คืออยู่อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เบิ่งพี่น้อง นี่อันที่ที่ภาพเบิ่งมานี่บ่ถึงสั้นถึงเสี่ยวเด้ แม่นหมด สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลงเพียงนี้แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณในหลายพี่น้องที่รับชมนำเบิ่งนำ ตอนนี้สำนีแต่ก่อนมันยาวแห้งโพด เออหลาย บ่เรื่องรูปปั้นนี่หลายแห้ง เออเบิ่งบ่เบิดดอกมื้อนึง ต้องมาถ้ามานี่วัดนี่ให้มาถ้าเบิ่งเบิดนี่ให้มา วัดเดียวมื้อนึง เห็นมาตั้งหลักมาวัดเดียว มาเบิ่งวัดนี่ มาเบิ่งรูปปั้นทั้งหลายนี่ให้มามือเป็นมือเลย เออ อยู่นี่เป็นมือยังสิได้ อาสันเบิ่งบ่ครบ เออ ท้าวเงาะได้ยังเนาะท้าวเงาะ เออ โอ้ท้าวเงาะได้ปลาปลาคือได้ตัวน้อยตัวเถอะ เบิ่งพี่น้อง หลายที่สุด ขอบคุณเด้อครับพี่น้อง เออที่ติดตามรับฟังนำ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาเบิ่งใหม่ดอกมันบ่จบง่ายดอกเบิดมือก็บ่เบิดมือนี่ขอบคุณครับ